วิธีเข้าสู่ระบบพอร์ตจริงนะคะ บน MT4 ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ให้เรามาที่ Trading Account ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำตัวเลขพอร์ตของเราไปลงทะเบียนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นให้เรามาที่ MT4 ได้เลยค่ะ ไปที่การตั้งค่าและเลือกบัญชีใหม่ค่ะ หลังจากนั้นลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่แล้วนะคะ ต่อมาให้เราเข้าลงทะเบียนนะคะ คือ Wealth Together นั่นเอง และให้เรานะคะนำเลขพอร์ตของเรามาใส่ได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ และกดลงชื่อเข้าใช้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อย่าลืมที่เราจะต้องมาเปลี่ยนคู่เงินด้วยนะคะ เป็นคู่เงินที่มีรูปเหรียญนะคะ ตามหลัง และอย่าลืมลบคู่ที่เราไม่ได้ใช้ออกด้วยนะคะ และสำหรับขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการตั้งค่าสีกราฟนั่นเองค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ สามารถที่จะตั้งค่าตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ